วันนี้จะมาแกะพัสดุนะคะที่พี่เมย์เพิ่งรับเลยเมื่อกี้นะคะสดๆร้อนๆเลยความจริงก็ของเรื่องก็คือทานกาแฟทุกวันค่ะแล้วก็ชงทานเองด้วยนะคะก็อยากมีที่วางกาแฟค่ะแบบว่าเก๋ๆสวยๆมินิมอลมินิมอลไปเห็นตัวนี้มานะคะ ก็เลยกดขอสินค้าตัวอย่างฟรีค่ะที่ร้านก็อนุมัติเรียบร้อยนะคะ วิธีการต่อนะคะพี่เมย์จะบอกว่าง่ายทำไมถึงบอกว่าง่ายเพราะพี่เมย์ไม่ได้ดูคู่มือเลยนะคะคือพอจะเดาออกเลยค่ะว่ามันจะต้องต่อแบบไหนมันเหมือนแบบจิ๊กซอว์เลโก้อะไรประมาณนั้นเลยค่ะ เขาก็แพ็คของมาให้อย่างดีเลยนะคะและสีขาวก็คือสีขาวแบบสวยมากๆเลยค่ะเนี่ยพี่เมย์ก็ลองต่อดูนะคะ มันก็มีตัวล็อกตัววางให้เรียบร้อยค่ะ ใส่ให้ตรงล็อกก็คือแน่นหนานะคะพร้อมใช้งานค่ะ แต่ถ้าใครซื้อมาแล้วต่อไม่เป็นก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ พอเราชงกาแฟทานทุกวันเราก็อยากมีที่วางแก้วสวยๆแบบนี้นะคะ เวลาเราใช้อะเราก็จะได้หมุนเอานะง่ายสะดวกด้วยค่ะในการใช้งาน พี่เมย์กะจะเอามาวางแก้วนะคะ แล้วก็วางช้อน แล้วก็วางพวกขวดกาแฟค่ะที่พี่เมย์ทานทุกวันค่ะ ก็จะวางไว้ที่โต๊ะทำงานแบบนี้เลยนะคะ เพราะยังไงก็ต้องได้ทำทานทุกวันอยู่แล้วนะคะ ข้างๆก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟสดอยู่แล้วค่ะ จะสังเกตได้เลยนะคะว่าโต๊ะทำงานพี่เมย์ก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลย และในความโชคดีที่ชั้นวางแก้วนะคะที่แบบหมุนได้แบบนี้ก็มีสีขาวกับสีดำค่ะ ก็เข้าทางพี่เมย์เลย พี่เมย์ก็เลยสั่งสีขาวมาค่ะ ความจริงก็แอบไปดูรีวิวเขามาก่อนนะคะ ก่อนที่จะขอสินค้าตัวอย่างฟรีจากร้านเขาไปดูรีวิวก็มีแต่รีวิวที่แบบว่าบอกว่าดีมากมินิมอลมากสีสวยมากนะคะ พี่เมย์ก็เลยตัดสินใจขอสินค้าตัวอย่างฟรีทันทีค่ะ ก็ไม่คิดว่าร้านจะใจดีส่งให้ทันทีเหมือนกัน วันนี้พี่เมย์ได้รับสินค้าแล้วก็เลยมาต่อให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจที่ง่ายขึ้นว่าเออควรจะซื้อไหมก็อย่างที่เห็นเลยค่ะต่อนะคะเปิดโฮมคาเฟ่ของตัวเองทุกวันใส่แก้วกาแฟของเรากับกาแฟแก้วโปรดของเราแบบนี้ได้เลยค่ะเวลาใช้งานพี่เมย์รู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากๆเลยค่ะนี่เลยอยากได้อะไรก็หมุนๆเอาแล้วดูสิมันเข้ากับโต๊ะมินิมอลโต๊ะทำงานพี่เมย์มากๆเลยนะคะค่ะแล้วราคาจะบอกว่าสองแบงค์แดงมีทอนนะคะโหถูกมากคุ้มสุดๆเลยนะคะ